จะมองให้เห็นว่าเรามีอิสรภาพจริงเพียงใด อย่ามองตอนเจอเรื่องดี ให้มองตอนเจอเรื่องร้ายว่าเรามีสิทธิ์ทำอะไรดีๆเหลือใจดีๆไว้ให้ตัวเองแค่ไหน เมื่อถามตัวเองว่าวันๆเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายมากกว่ากัน บางคนจะตอบตามจริงว่า กลางๆเฉยๆไม่ดีไม่ร้าย นานๆเจอเรื่องร้ายทีบางทีเจอเรื่องดีบ้าง ขณะที่บางคนจะอยากตอบว่าฉันเจอเรื่องร้ายอยู่ตลอดเวลา คนที่อยากพูดอยากบอกชาวโลกว่าเจอเรื่องร้ายอยู่ตลอดเวลานั้นมีอยู่สองประเภท 1. คือพวกโดนทารุณกรรมในฐานะนักโทษหนัก 2. คือพวกทำทารุณตัวเองด้วยความคิดไม่เลิก นักโทษบางคนในเรือนจำได้รับความปราณีมีหนังสือและซีดีธรรมะให้อ่านให้ฟังกระทั่งหลายคนเข้าใจและเข้าถึงธรรมะ ขณะที่คนอิสระนอกเรือนจำมากมายกลับเจอแต่ความโหดเหี้ยมของตนเอง ไม่เอาใครไม่เอาธรรมะไหนๆมีแต่ฟุ้งซ่านรำคาญใจมารบกวนตนเองไม่หยุดไม่หย่อน เรื่องเบาของตัวก็คิดให้เป็นเรื่องหนัก เรื่องหนักของคนอื่นก็ไม่คิดให้เป็นเรื่องเบาแต่เก็บมาเมาหนักกว่าเจ้าตัวอีก นี่แปลว่าอะไร บางคนเจอเรื่องร้ายติดคุกติดตารางก็เกิดใหม่ใจต่างกันได้ แม้ร่างถูกพันธนาการแต่ใจเป็นอิสระจากโทษทัน ขณะที่หลายคนเจอเรื่องดี มีเสรีภาพที่จะคิดที่จะให้รางวัลตัวเอง แต่กลับลงโทษตัวเองด้วยการย่ำอยู่กับที่ไม่มีอะไรดีขึ้น ยิ่งร่างกายเป็นอิสระเท่าไหร่ยิ่งพาใจตัวเองไปหาป่ารกไร้ทางออกมากขึ้นเท่านั้น ถ้าจะมองให้เห็นว่าเรามีอิสรภาพจริงเพียงใด อย่ามองตอนเจอเรื่องดีให้มองตอนเจอเรื่องร้าย มองให้เห็นว่า ตอนเจอเรื่องร้ายเรามีสิทธิ์ทำอะไรดีๆเหลือใจดีๆไว้ให้ตัวเองแค่ไหน ใจดีๆคือยังมีแก่ใจคิดดี หาบางสิ่งดีๆมาดูมาฟังมาทำ ใจดีๆ คือยังมีสติรู้ชัดว่า สิ่งใดเกิดขึ้นในกายใจนี้สิ่งนั้นย่อมดับลงเป็นธรรมดา สิ่งใดเกิดขึ้นนอกกายใจนี้ ในที่สุดสิ่งนั้นย่อมดับลงด้วยเช่นกัน ใจดีๆ คือยังมีสมาธิอยู่กับสิ่งที่ควรอยู่ จดจ่อกับสิ่งที่ควรจดจ่อ กระทั่งโน้มน้อมไปหาความวิเวก คลี่คลายออก โปร่งเบา จิตไร้ความหนัก เพราะมีความคงเส้นคงวาอยู่กับสิ่งที่สะอาดปราศจากมลทิน เจอเรื่องร้ายแล้วร้ายตอบ ก็เท่ากับไม่เหลืออะไรดีๆไว้เลย แม้แต่ใจตัวเอง